สิ เออก็ได้ โอ้โห ฉันได้ป๊อปคอร์นราคาถูก มันเป็นแค่เม็ดพืชนะ ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรจูลี่ กินป๊อปคอร์นราคาแพงของเธอแล้วหุบปากไปซะ จะลองเม็ดข้าวโพดพวกนี้ดู โอ้ยเจ็บจัง เฮ้ยให้ตายต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไม่ต้องใช้เวลานานฉันก็นึกออก ฉันจะทำป๊อปคอร์นด้วยเครื่องหนีบผม แค่ต้องรอแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วเม็ดข้าวโพดก็จะร้อนขึ้นจนกลายเป็นป๊อปคอร์น ตอนนี้แหละตอนนี้แหละอีกแป๊บเดียวเท่านั้น ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฟีบี้ อีกนานไหมฉันกินหมดแล้วนะป๊อปคอร์นของฉันนะ โอ้มีบางอย่างเกิดขึ้น โอ้เย่ฉันทำป๊อปคอร์นสำเร็จแล้ว จูลี่เดี๋ยวนี้สิ life hack ได้ผล ถึงไม่มีใครเชื่อแต่สุดท้ายฉันก็ได้กินป๊อปคอร์นนะเจ๋งจังเลยอืมอร่อยมากต้องทำเพิ่มด่วน แต่ฉันจะทำให้มันเร็วขึ้นนะ ตอนนี้ก็รอ มันต้องได้ผลแน่นอน ใกล้แล้วอีกนิดเดียว โอ้โอ้ดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ให้ตายเถอะจูลี่ มันกำลังจะระเบิดแล้ว จูลี่มีบางอย่างกำลังไหม้ฉันกลัว โอ้โห พวกเธอทำดอกไม้ไฟป๊อปคอร์นออกมาละสาวๆ แต่เม็ดข้าวโพดทุกเม็ดกลายเป็นป๊อปคอร์นได้จริงๆนะ โอ้โห ต้องอย่างนี้สิ เป็นการระเบิดที่รุนแรงจริงๆ อยากลองป๊อปคอร์นไหมล่ะ ดูเหมือนว่าไม่อยากลองกันแล้วล่ะ งั้นก็ไปกันต่อเลย